ยำวุ้นเส้นหมูสับฮอทดอกเนาะจ้ะมาเฮ็ดกินนำกันแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดจ้ะรสชาติจัดจ้านเข้มข้นเนาะจ้ะเผ็ดร้อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมายำวุ้นเส้นหมูกินเนาะจ้ะเป็นหมูบดเนาะจ้ะหมูบดพิมพ์ใส่อยู่หนึ่งร้อยกรัมและวุ้นเส้นแห้งแปดสิบกรัมเนาะจ้ะสองห่อนี่แช่น้ำสิบห้าหรือยี่สิบนาทีแล้วแล้วก็เฮาก็สินำมาต้มเนาะจ้ะนำมาต้มจักสองนาทีพอต้มเสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าเนาะจ้ะล้างน้ำเย็นเนาะจ้ะแล้วก็พักก็ใส่กระชอนไว้แล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะอันนี้อันนี้สุกแล้วเนาะจ้ะมีหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่พิมพ์สิใส่อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนาะจ้ะหั่นหั่นบางๆแบบนี้เนาะจ้ะแล้วก็มีฮอทดอกฮอทดอกพิมพ์ใส่อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมหรือว่าประมาณสาม สามอันเนาะจ้ะซอยแบบนี้แล้วก็สิมีใบตั้งโอหรือใบขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะพิมพ์ใส่อยู่ห้าสิบกรัมแล้วก็ใบหอมประมาณสิบกรัมเนาะจ้ะแล้วก็สิมีน้ำบักนาวสี่ช้อนโต๊ะครึ่งจ้ะแล้วก็พิมพ์ก็สิมีพริกจินดานะจ๊ะพิมพ์ใส่เก้าเม็ดนะจ๊ะปรับรสได้ตามใจชอบแล้วพิมพ์ก็สิมีพริกพริกแดงหวานนะจ๊ะห้าสิบกรัมนะจ๊ะแล้วก็สิมีน้ำปลาสามช้อนโต๊ะแล้วก็สิมีน้ำตาลทรายจ้ะครึ่งช้อนโต๊ะแล้วพิมพ์ก็สิมีน้ำตาลบักพร้าวนะจ๊ะอันนี้พิมพ์เอาไปละลายน้ำน้ำร้อนเด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็นก้อนนะจ๊ะมันแข็งพิมพ์ก็เลยเอาไปละลายต้มใส่หม้อจักหน่อยนะจ๊ะให้มันละลายแบบนี้จ้ะแล้วก็สิมีน้ำกระเทียมดองสามช้อนโต๊ะเนาะจ้ะแล้วก็พิมพ์ก็สิมีถั่วนะจ๊ะอันนี้เป็นถั่วอันนี้เป็นถั่วสำเร็จรูปนะจ๊ะถั่วอบแห้งมาเรียบร้อยนะจ๊ะพิมพ์ใส่อยู่สามช้อนโต๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดยำแซ่บๆกินนำกันนะจ๊ะเอาน้ำใส่หม้อนะจ๊ะหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะจ๊ะหลังจากหม้อเดือดแล้วเราก็สิเอาหมูลงมาลวนนะจ๊ะแล้วพิมพ์ก็สิใส่เกลือลงไปประมาณสองหยิบมือเนาะจ้ะใส่น้อยเดียวเนาะจ้ะ เฮาก็สิบ่ได้รวนโดนเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาฮอทดอกที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะลงใส่เลยจ้ะ หลังจากหม้อเดือดขึ้นอีกทีเนาะจ้ะเฮาก็ปิดเตาพักไว้เนาะจ้ะส่วนนี้เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะจ้ะน้ำซอสจ้ะ พิมพ์ก็สิเอาน้ำกระเทียมดองนะจ๊ะลงใส่ในเครื่องปั่นนะจ๊ะสูตรนี้พิมพ์สิเฮ็ดเป็นปั่นเด้อจ้ะพี่น้องน้ำปลานะจ๊ะแล้วก็น้ำบักนาวจ้ะใส่ลงแล้วก็พิมพ์ก็สิใส่พริกที่มีอยู่นะจ๊ะลงไปเดี๋ยวพิมพ์สิเอาไปปั่นจ้ะเฮาก็สิปั่นเลยจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็สิยำเลยเนาะจ้ะพี่น้องพิมพ์ก็สิเทน้ำยำนี่ลงใส่หมดเลยเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งหน้าตาน้ำยำพิมพ์จ้ะน้ำตาลที่เฮามีคนให้เข้ากันเนาะจ้ะนี่ก็ยังบ่ละลายดีปานใดเนาะจ้ะแต่บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านเดี๋ยวมันละลายเองจ้ะเฮาคนไปคนมาจ้ะใส่น้ำตาลทรายลงไปเนาะจ้ะหมูที่พิมพ์ลวกหรือต้มไว้แล้วนะจ๊ะพิมพ์ก็สิเอาเทิงน้ำเทิงตอนเลยเนาะจ้ะถ้าผู้ใดบ่มักน้ำก็บ่ต้องเอานะจ๊ะใส่น้ำนัวลงไปหลังจากนั้นเราก็สิเอาวุ้นเส้นที่เรามีเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องคนให้เข้ากันดีจ้ะหลังจากนั้นก็สิใส่หอมหัวใหญ่ที่เรามีอยู่เนาะจ้ะมะเขือเทศเนาะจ้ะผสมลงไปให้เข้ากันดีเนาะจ้ะพี่น้องน่ากินมากจ้ะพี่น้องสีมันแดงพิมพ์มักปั่นเอาเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าซอยพริกมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะจ้ะมันมันเผ็ดบ่เสมอกันจ้ะ <laughs> หลังจากนั้นเราก็สิใส่ใบหอมตั้งโอที่เรามีอยู่เนาะจ้ะลงไปเนาะจ้ะคนผสมให้เข้ากันจ้ะพี่น้องหอมมากจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเราก็สิเอาถั่วอบนะจ๊ะใส่ลงไปนะจ๊ะพี่น้อง คนให้เข้ากันดี เดี๋ยวเราสิตักใส่จานนะจ๊ะ โอ้พี่น้อง <laughs> เห็นแล้ว หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิตักใส่จานเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้พิมพ์บ่ได้ตัดเด้อจ้ะวุ้นเส้น ผู้ใดมักตัดก็ตัดเนาะจ้ะหลังจากนั้นพิมพ์ก็สิซิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะอืมแซ่บจ้ะพี่น้อง รสชาติออกเปรี้ยว หวาน แล้วก็เค็มตามนะจ๊ะ คลิปนี้มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ยำวุ้นเส้นเนาะจ้ะ วุ้นเส้นกระเด้งนุ่มดีดีพี่พี่น้องจ้ะ บ่บ่อืดเลยจ้ะนี่เฮ็ดแบบพิมพ์เด้อจ้ะ ต้มน้ำร้อนดีๆแล้วก็รอวุ้นเส้นสุก แล้วก็เอามาลวกน้ำกับน้ำเย็นเด้อจ้ะ เด้งดีจ้ะ คลิปนี้มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้ะ ปรับรสชาติได้ตามใจชอบนะจ๊ะ เฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า